ของหมออ๋องเนี่ยในที่ประชุมสภา แต่ล่าสุดประธานวิปรัฐบาลนายอดิศรเพียงเกตให้ข้อมูลนะว่ากรณีดังกล่าวนี่จะไม่มีการดึงเข้ามาคุยในที่ประชุมสภาแล้ว แต่จะมีการไปยื่นองค์กรอิสระหรือยื่นศาลรัฐธรรมนูญ เพื่อให้ชี้ว่าเข้าข่ายผิดมาตรฐานจริยธรรมหรือไม่ ขัดข้อบังคับหรือไม่ เป็นนิติกรรมอำพราง ขัดรัฐธรรมนูญหรือไม่นะ คุณอดิศรเพียงเกตเนี่ยให้สัมภาษณ์ก่อนหน้านี้นะฮะ เห็นว่ามันไม่น่าจะชอบด้วยรัฐธรรมนูญนะ
คุณหมออ๋องไปทำผิดจรรยาบรรณอะไรที่มันร้ายแรงที่จะต้องถูกขับออกจากสมาชิก การขับออกจากสมาชิกนี่เป็นการประหารชีวิตในทางการเมืองอย่างร้ายแรงที่สุดเท่าที่จะพึงมีของพรรคการเมืองนะครับ
แต่ในอดีตเนี่ยพรรคก้าวไกลเขาเคยที่จะขับสสออกเนื่องจากขัดมติพรรคค่ะในกรณีนี้ก็เช่นเดียวกันที่หมอขัดมติในการที่ไม่ยอมออกสักทีเพื่อที่จะแต่งตั้งผู้นำฝ่ายค้าน
มติการละครกับมติจริงนี่ลำบาก เพราะมตินั้นเขาอ้างว่าเป็นงูเห่า แต่มตินี้มันเป็นมติหมอลำ ลิเกและการละครต่างกัน
นี่อันนี้ก็ย้ำนะฮะจะมีการไปยื่นเพราะว่ามองว่าเป็นมติการละครเป็นมติลิเกหรือไม่
ค่ะ
ในขณะที่ประเด็นร้อนเนี่ยเกิดขึ้นกับสสพรรคก้าวไกลคนหนึ่งล่าสุดก็คือสสอยุธยา
ใช่แล้วล่ะค่ะ โพสต์ภาพกระป๋องเบียร์นะคะ กึ่งๆว่าเป็นการโปรโมทเบียร์อีกแล้วนะคะ จะซ้ำรอยหมออ๋องหรือเปล่า อันนี้ต้องตามดูนะคะ
ครับเดี๋ยวเรากลับมาดูกันต่อรวมด้วยถึงประเด็นคุณหมอพรทิพย์พักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมา